เต็มนะ
ฉันต้อง
ต้องไปรับเต YouTube
ไม่ใช่อันนี้ภาพยังค้างอยู่เลย
ถึงย้อนได้ขึ้น
ไม่ต้องเหมือนกับต้องเราเปิดไหมในใน โอ บี เอส มันยังค้างอยู่นี่ นี่ภาพนี้ยังค้างเลย ภาพเลยตอนนู้น ตอนก็ยังไม่ได้ถอดไส้
เนี่ยตึงปรับแน่ตอนนี้ปรับตีจะเข้ามา
ครับตอนนี้นาบีอ้วนอยู่เนี่ย
มันแล้วมันไม่ขึ้นนี่อ่ะมันต้องขึ้นเลย
อืม มันมันต้องเหมือนกับดีเทคไหม
อ่ะ อีเนี่ยอีเมลเหรอ
ตัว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 ซ่อง
นี่
ดีเทคดีเทคไม่สักทีนะ เพราะว่าเด็กเดี๋ยวผมทอดปุ๊บไปในนู่นที ไม่เข้าเดี๋ยวแล้ว วิดีโออินนะนะตัวนี้เลย
ทุกแล้วนะเนี่ย
ทุกเลยนะเนี่ยไทยซีเข้า ยู เอส บี ทุกเลย ลองดูก่อน มันน่าจะเข้า อย่าบอกไม่เข้าเดี๋ยวแล้วนะ เมื่อกี้เข้าอยู่
เงียบฉี่
ที่ไหน
แคนเซิลไปก่อน
กดไม่ไปก็ได้ เจ็ดหนึ่งศูนย์ห้า เจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าพีใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่เลย ก็วันนั้น frame rate มันต่อได้อยู่ในตอนนี้ ตัวต่อ โอ บี เอส อะไร
อันนี้ต้องขึ้นในนี้ต้องเลยเลยนะ
กับตัวนี้ตัว โอ บี เอส frame rate มันต่อได้เลย